สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่บริษัทสยาม จี เอส แบตเตอรี่จำกัดครับผม ทางบริษัทใช้หลังคา เอ พี วี ซี ตราเบสเซอร์นะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ พนักงานของเราก็มาช่วยดูหน้างาน ปลอดภัยหมดกังวลเรื่องแผ่นเป็นรอยหรือเสียหายได้เลย ข้างในมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่
หลังคาอันเดิมค่อนข้างเก่า วัสดุเป็นแผ่นเมทัลชีท แค่ติดตั้งหลังคา เอ พี วี ซี ไม่ต้องติดลูกหมุนระบายอากาศเพิ่ม หรือต้องติดพัดลม อี แวป เพิ่ม นี่นะครับ เย็นกว่าจริงๆ อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบวัดอุณหภูมิให้ดูชัดๆ ส่วนที่เป็นแผ่นใสขึ้นตะไคร่น้ำหมดแล้ว ถ้าใช้หลังคาใสขุ่นของเราจะไม่เป็นตะไคร่น้ำแบบนี้ หรือแตกลายงาแน่นอน ในส่วนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้างในค่อนข้างร้อน
ส่วนภายนอกทางขึ้นบันไดได้เปลี่ยนเป็นหลังคาสีขาวรุ่นลอนสูง สะอาดตามาก และอุณหภูมิค่อนข้างเย็นกว่าเดิม
โรงงานแบตเตอรี่หรือโรงงานที่มีสารเคมีหรือกรด ทางเราแนะนำยิ่งต้อง
ใช้เพราะฉนวนอยู่ชั้นกลางของแผ่นครับ ฉนวนไม่หลุดร่อน ไม่มีสนิม ยิ่งใช้ยิ่งดี ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารหรือติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท apvcroof โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอพีวีซีรูฟ ดอทคอม ได้เลยครับ